เชื่อไหมว่าคุณเองก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ง่ายๆ มีเวลาเที่ยวเตร่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะทำอะไรบ้างดีล่ะ เดินทางไปไกลหน่อยก็ขอเวลาเพิ่มอีกสัก เจ็ด วัน แบบนี้สนุกกว่าแน่นอน แล้วคุณล่ะเลือกหรือยังว่าจะเที่ยวแบบไหน
ตอนนี้นะคะมิก็นั่งอยู่กับพี่เจ้าของนะคะ พี่จุ๋มสวัสดีค่ะพี
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ก็คือ
บ้าน
บ้านไร่ตับเต่า
ฟาร์มสเตย์
ฟาร์มสเตย์อธิบายสิพี่ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะพี่
เอ่อที่นี่ตอนที่พี่สาวจุ๋มมา
ก็
มา มาดูที่เพื่อที่จะซื้อเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นไร่ข้าวโพดนะ โล่งไปหมดเลย ต้นไม้ที่เห็นทุกต้นเนี่ยคือเราปลูกใหม่หมด แล้วพี่เขาอะมาแล้วมาเจอเห็ดตับเต่า
อืม
อืม ซึ่งมัน มันเกิดขึ้นยากมากอะค่ะ อุณหภูมิต้องเหมาะสม ทั้งความชื้นที่นี่
พี่
พอมาเจอปุ๊บเราก็เลยอ่ะตั้งชื่อง่ายๆคือตั้งว่าตับเต่า
แล้วหน้าตาไอ้เห็ดตับเต่ามันเป็นไงพี่
มันเป็นกลมๆใหญ่ๆดำๆ
กลมๆใหญ่ๆดำ
ซึ่งหาดูยาก <laughs> หาดูยากพอสมควร
ๆใหญ่ๆดำๆแล้วก็เอามาทำอาหารได้ไหมได้อะพี่
ได้ได้ทำได้ เดี๋ยวนี้ถ้าสมจำไม่ผิดนะ มีคนพยายามเพาะ เพื่อที่จะเอามาขายเพราะประโยชน์เขาค่อนข้างเยอะมากอืม
แต่ว่าเพาะยากอยู่
ยากจ้ะยาก
อุณหภูมิของเขานี่คือต้องอยู่ใน
หนาวเลยแหละ เพราะตอนแรก
อ๋อหนาวกว่านี้อีกเหรอพี่
หนาวกว่านี้ <laughs> ขนาดตอนนี้เรายังว่าเราหนาวเรานั่งกุมกันเลย <laughs> ต่อ
มากค่ะอาบน้ำที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นนะคะถ้าจะน้ำอุ่นต้องมีที่นี่ตรงจุดเดียวค่ะ
ใช่เรามีห้องน้ำอุ่นรวมคือยังอยากให้คนที่มาพักที่บ้านเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ
อืม
หนาวก็หนาว
อืม
ร้อนก็ร้อนไปอะไรเงี้ยค่ะ อืม
จับใจเลยค่ะ
<laughs> จะเห็นว่าในห้องเราไม่มีแอร์ ไม่มีทีวี ไม่มีตู้เย็น ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อันนั้นโอเคค่ะแต่ไอ้ตรงไม่มีน้ำอุ่นเนี่ยค่ะแล้วเมื่อคืนเนี่ย <laughs> เมื่อเช้าด้วย
<laughs> นี่ไงเรา เราก็เลยทำห้องทำน้ำอุ่นกลางหนึ่งห้อง
หัวเพิ่งจะหายชานะคะจากการสระผมไป
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็ไปเลยเป็นที่มานะคะแล้วกี่ปีแล้วคะที่พวกพี่มาทำบ้านไร่ตับเต่า
เออ ซื้อปีนี้เข้าปีสิบสองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดให้แขกพักจริงๆเนี่ยประมาณเจ็ดปี
อ๋อ
พี่สาวลาออกจากงานก่อนแล้วมาทำค่ะลาออกจากงานทำ
ลาออกจากงานเพื่อมาทำเลยเขาตั้งใจที่จะมาทำอะไรคะพี่นก
ใช่ทำนี่แหละค่ะ ทำฟาร์มสเตย์นี่แหละเป็นที่พัก
อ๋อคือกะทำเป็นที่พักอยู่แล้วแต่
อืมใช่ทำเป็นที่พัก แล้วก็เมื่อก่อนพี่โน้ตจะปลูกเห็ด ปลูกเห็ดเอ่อโคนญี่ปุ่น
อืม
ทีนี้พอจุ๋มเข้ามาว่ามาทำต่อจากพี่เนี่ย ด้วยความที่เราเป็นคนชอบกินผักมาก
อืม
อืมเราก็เลยปลูกผักแทนเห็ด เพราะตอนนั้นเห็ดเริ่มอุณหภูมิมันเริ่มไม่ได้แล้วอะค่ะ เขาใหญ่เริ่มจากแรกๆอะหนาวสักหกองศาเจ็ดองศา อ่า ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนอย่าง
สิบกว่า
ใช่ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดประมาณนี้ค่ะ แต่เมื่อก่อนเราเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ ปลูกธรรมชาติขึ้นเองธรรมชาติ แล้วก็ไม่ใช้ยาไม่ใช้อะไร
อ
อืมแต่ตอนนี้เราก็พอทำเอ่อฟาร์มผักไฮโดรโปนิก
ืม
เราก็ปล่อยธรรมชาติเหมือนกัน เราไม่ได้ไปเอ่ออะไรกับเขามากมาย ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่อะไรปล่อยให้เป็นธรรมชาติหนอนจะกินก็กินไป ตอนเช้าๆก็ต้องเดินไปดูว่าหนอนกินไหม
อืม
ถ้าเยอะก็ต้องเอาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม น่าจะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่มาพักและอยากเก็บหนอนก็เชิญที่นี่ได้ค่ะ <laughs> แล้วมีพี่ปลูกอะไรบ้างคะผัก
<laughs> เก็บหนอน ใช่ เอ่อเป็นผักสลัดค่ะ จะเป็นพวกเอ่อ green oak red oak butterhead แล้วก็จะเอาปลูกเพื่อหนึ่งเอามาให้แขกทานตอนเช้า
อืม ค่ะ
ค่ะ อาหารเช้าก็จะมีสลัดผักปลอดสารพิษเป็นหนึ่งในเมนูของเราค่ะ แล้วก็จำหน่ายด้วยคือคนทานแล้วเนี่ยเขาก็ชอบเนาะมันกรอบมันสดนะแล้วปลอดสารลูกค้าเขาก็จะซื้อกลับบ้านไปเป็นของฝาก
ค่ะแล้วที่นี่มีบ้านทั้งหมดกี่หลังนะคะพี่ที่ทำให้คนพักได้
เอ่อห้องพักทั้งหมดเป็นสิบสองห้องค่ะแต่ละห้อง
สิบสองบวกเต็นท์อีกสามสี่อันนะคะ
<laughs> แต่ละห้องก็ไม่เหมือนกันอืม
แล้ว ใช่หนูชอบตรงนี้แหละพี่
ไม่เหมือนกันเลย
ไฮไลท์เลยอ่ะหนูชอบ
ห้องน้ำเปิด open ก็มีห้องน้ำแบบข้างบนโล่งอาบน้ำกับใต้พระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ส่วนใหญ่จะค่อนข้าง open air นะคะห้องน้ำเพราะนอกจากเราจะเอ่อหนาวจากเอ่อน้ำแล้วนะคะเราจะมีลมเบา
<laughs> แล้วใบไม้ร่วงลงมาโดนใส่เพราะต้นไม้เยอะ
ๆเข้ามาเสียสันหลังโอเคอะพี่แต่เป็นแนวที่หนูชอบอยู่แล้วอะค่ะ
<laughs> อืม อือหือ
ชอบมากที่บ้านแล้วก็นานตรงที่สร้างบ้านไม่เหมือนกันแต่ละหลังนะคะพี่
ค่ะ เออเราทำไม่ไม่พร้อมกันอะ แอนแอน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เราจะเจอห้องน้ำก่อนแล้วเจอชักโครก ถ้าเข้าไปปุ๊บ เราก็จะต้อง <laughs> ใบไม้มันร่วงตามธรรมชาติเลยนะคะ
ขอบอกว่าห้องนี้นะฮะ
<laughs>
ห้ามเมาแล้วมาพักเด็ดขาดค่ะ
ถ้า ใช่คอนเซปต์เลย บ้านนี้ห้ามคนอายุเยอะ
อ้าววัน
ห้ามคนเมา แล้วตรงนั้นก็จะเป็นที่อาบน้ำค่ะ อยู่ด้านหลังไม้
อุ้ยเลิศค่ะ
คือถ้าคนที่จะนอนเนี่ยต้องเป็นเพื่อนที่สนิทกัน พอสมควรหรือไม่ก็ต้องเป็นคู่รัก เพราะคนที่นอนอยู่ข้างบนเขาจะมองลงมาข้างล่าง
สามารถมองลงมาได้
ใช่
เลิศนะคะอุ้ยน่ารักแต่ชอบก็ไม่เห็นเท่าไหร่นะพี่
มีโอก ไม่เห็นหรอกเราเล็งองศากันดีละ
ชอบอะเหมือนอาบน้ำอยู่ในต้นไม้อะ เขาน่าจะมาพักห้องนี้
แต่ห้องนี้จะเยอะมากสังเกตว่าต้นไม้เราจะไม่ตัดเลย
ขอ
เราให้เขาขึ้นแล้วก็ทำเป็นราวจับเวลาเราเดินขึ้นขึ้นห้องเนี้ยจ้ะ แล้วเวลาแขกมาเขาถามว่านั่งไงตรงนี้เลยเหรอคะนั่งถ่ายตรงนี้เลยเหรอแล้วประตูก็แบบปิดไม่แน่นนะ
<laughs>
จะรู้สึกว่าอุ๊ย
มีใครเข้ามาไหม
<laughs> ใช่
ไม่ได้หรอกตอนคืนมืด อันนี้เป็นห้อง
ถึงแล้วบ้านจันสีส้มที่เล่าให้ฟัง
อ๋อ พี่เขาเดินทางปกตินี่เดินลัดค่ะ
คือ เออ <laughs> คือเมื่อก่อนห้องนี้มันจะเป็นศาลาศาลาแบบใครมาก็มานั่งเล่นนั่งอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกขออนุญาต
โอเค ห้องนี้จะเป็นห้อง
ไม่ถอดรองเท้าแล้วพี่
ได้เลยจ้ะงานจะดิบๆนิดนึงเราจะใช้อิฐบล็อกในการทำห้องแล้วก็มันจะค่อนข้างหยาบอ่าอันนี้ห้องน้ำจ้ะห้องน้ำแล้วก็เป็นปูนเปลือยแล้วก็ขัดมันเอา
น่ารักอ่ะ
มีอะไรเหลือๆก็มาแปะมาติดไปเอาจ้ะ
นั่นละพี่เสน่ห์ของที่นี่ของพี่
ค่ะแล้วมันก็ถึงชื่อจันสีส้มเห็นไหมเราจะใช้สีส้มเป็นหลัก
อื
ค่ะ
ม
ที่อาบน้ำค่ะ
มีอาบน้ำแต่ไม่มีน้ำอุ่นนะเฮ้ยแล้วคนปกติที่มาพักเขาชอบมาพักกันช่วงไหนอะพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าหนาวเพราะว่า
แล้วก็ไปอาบน้ำในนู้นเอาเหรอหรือว่าก็ทนอาบกันในนี้
ไม่ จริงๆเราไม่ไม่ค่อยมีคนอาบน้ำอันนี้เรื่องจริงถ้าวันไหนหนาวมากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนอาบน้ำน้อยมากแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีเหงื่อเขาจะอยู่กันได้ส่บายๆแต่บางค่นถ้าเกิดได้ลองอาบน้ำครั้งหนึ่งแล้วว่าน้ำเย็นเนี่ยนะมันจะสบายตัวมาก
ใช ใช เหรอคะหนูที่ลองไปเมื่อคืนนี่นะคะ
<laughs> อาบไปร้องไป
ทรมานไปถึง ใช่ค่ะแล้วพออาบเสร็จนี่ปากแล้วสั่น
นี่จะเป็นห้องเดียวที่เป็นห้องน้ำปิด
อ๋อแล้วห้องเล็กข้างบนที่นอนคนเดียวพี่นั่นก็มีห้องน้ำในตัวที่ไม่โอเพ่น
มีห้องน้ำในตัวแล้วข้างครึ่งหนึ่ง open อีกครึ่งหนึ่งไม่ open
อ๋อหนูไม่ทันสังเกต
ตรงที่อาบน้ำเนี่ยมันจะเป็น
ใช่
shower ลงมา
เลิศอะพี่หนูชอบมากเลยอะที่มันไม่มีบ้านสักหลังนี่เหมือนกันเลยใครเป็นคนเก่งเรื่องก่อสร้างหรือเป็นคนสร้างคะพี่
พี่น้องเป็นคนออกแบบแต่เรื่องตกแต่งเราก็ช่วยๆกันแต่ตัวบ้านเนี่ยอย่างอันนี้พี่น้องบอกว่าตอนช่วงนี้งานอันนี้มาแรงอ่ะแล้วก็แตะเพราะบ้านแต่หลังเราสร้างไว้พร้อมกันเลย
อืมก็แล้วแต่เทรนด์ในช่วงนั้นยุคนั้น
ค่ะ ใช่ก็ค่อยๆสร้างไปสร้างไป
ๆนี่นะคะก่อนจะเข้าห้องนี้ต้องอย่างนี้ก่อน
ใช่แล้ว <laughs> ห้องนี้ชื่อห้องหมอนทองค่ะอ้าวนี่เห็นไหมนี่เป็นอีกห้องหนึ่งนี่ก็เกิดขึ้นต่างกรรมต่างเวลาเช่นกันเช่นกันแต่ละห้องสร้างไว้พร้อมกันไงคะ
อ๋อ อันนี้ก็จะแนวแบบ country home นิดๆจะเป็น
หน่อยๆใช่มีภาพ
เหมือนอยู่แบบ cottage ตามเมืองนอกนะคะจะเป็นหินแบบเนี้ยโห
สังเกตเตียงตรงนี้เตียงจะเป็นไม้ไผ่แต่มันเข้ากันได้ดีคือจริงๆแล้วมันเป็น
ใช่ใครทำมาพี่พี่ทำมันเองเหรอหรือว่าพี่ซื้อมาแบบนี้อ๋อ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้ซื้อมาค่ะ เตียงไม้ไผ่เนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับบ้านจีนๆน่ะเนาะแต่ว่าพอเอามาใส่กับอันนี้เออมันก็เข้ากันได้ฮะก็สว่ยก็โอเค
ใช ก็เป็น country แบบไทยๆ
อือหือแล้วตรงนี้มันจะติดลานกลางเต็นท์ด้านข้างๆสมมติว่าบางคนชอบนอนบ้านก็นอนบ้านหลังนี้แล้วก็ที่เหลือก็นอนเต็นท์ข้างๆได้
อืม
บ้านโซนนี้เป็นบ้านที่แขกชอบมาพักเยอะที่สุดเดินไปมีม่านบาหลีไป
อ๋อ
อืม
ชอบ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะบ้านบาหลีอะพี่ต้นเนี้ย
ม่านม่านบาหลี ตรงนี้จะชื่อว่าลานรับลมอะค่ะ
น้ำมูกน้ำเมือก
เพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นลมลมจะแรงมาก ตรงนี้ก็จะเป็นมีก่อไฟได้ค่ะ
นี่ไง
ก็เวลาหนาวๆแขกเขาก็จะมานั่งผิงไฟตรงนี้ ส่วนไอ้กระโจมเนี่ยก็เป็นคือผ้าเราเหลือตอนงานแต่งงานจมก็จัดที่นี่ไง
โอ้โอ้ร้อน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 โอ้
แล้วผ้าพวกนั้นก็จะเหลือเขาก็เลยเอามาทำเป็นกระโจมอินเดียแดง
อืมค่ะ
อืม กระโจมนี่ทำเองหมดทาสีเองเขียนรูปเอง
ในนี้อุ่นดีพี่
จ้ะ ใช่อุ่นเป็นผ้าไงคะ
อ๋อเข้าใจแล้วทำไมอินเดียแดงอุ่น
อืมเนาะไม่น่าจะอุ่นแต่ก็อุ่นได้
เออ อุ่นเลยอ่ะบังลมหมดเลยอ่ะ
ก็มีช่วงหนาวที่ผ่านมาค่ะปีใหม่ มีลูกค้าเขาเอาเต็นท์น่ะ มากางใต้กางในกระโจมอ่ะอีกชั้นหนึ่งแล้วก็นอนเขาบอกว่ามันหนาวเขานอนไม่ได้ไม่ไหว
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้